เมาเป็นเหตุ
ค่ะอืม
เหล้าเข้าปากแล้วอยากโชว์เห็นเพื่อนเล่นน้ำอยากจะเล่นด้วย แต่เผอิญว่าสติมันไม่เต็มที่ไม่รู้ว่าน้ำมันลง ก็พุ่งหลาวลงไปหัวปักทรายเลยคุณผู้ชม
ผมจะไปเล่นน้ำ ผมจำได้แล้วผมมาจากน้องผมกับน้องผม พอผมโดดลงไป ครับ พอกระโดดลงไปปุ๊บ ผมก็จำอะไรไม่ได้เลย
สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ค่ะ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานชลบุรี ได้รับแจ้งเหตุก็หอบหิ้วอุปกรณ์วิ่งกันไปดู ไปถึงผู้ประสบเหตุชื่อนายสุบินอายุสามสิบแปดปี คือเขาช่วยกันขึ้นจากทะเลมานอนรออยู่บนทุ่นแล้ว
โอ้
เออ ห่างจากชายหาดบ้านอำเภอตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบประมาณสักร้อยเมตร ยังรู้สติพูดตอบโต้ได้บ้างยังเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเป็นคุ้งเป็นแควเลยสรุป คำพูดมากมายคำสุดท้ายก็คือ
แล้วพี่ได้จมน้ำไหมพี่
พอพุ่งเหลาลงไปแล้วผมก็จำอะไรไม่ได้เลย เมาเห็นเพื่อนเล่นน้ำอยากจะเล่นด้วยกระโดดพุ่งเหลาตามลงไปอ้าวน้ำทะเลลดลงเฉย
อืม
หัวปักกระแทกพื้นทรายอย่างแรงหลังจากนั้นภาพตัดจำอะไรไม่ได้มารู้ตัวอีกทีอ้าว
พี่ได้ดื่มมาไหมพี่
มานอนอะไรอยู่บนทุ่นตรงนี้
โอ้ ดีคอไม่หักนะ
พอกระโดดลงไปปุ๊บ ผมก็จำอะไรไม่ได้เลย
แล้วพี่ได้จมน้ำไหมพี่
ผมขอโทษทุกคนนะครับนะ ตอนตอนแรกผมจะเล่นน้ำแต่ผมก็โดดไปแล้วผมก็ทำอะไร
พี่ได้ดื่มมาไหมพี่
ดื่มครับดื่ม
ไอ้ที่ตัวโยนนี่คือหัวเราะเหรอ
โอ๊ย ไม่
ไอหรือหรือหัวเราะหรืออะไร
โอ๊ย ไม่รู้อยู่ในสภาพไหนอะตอนนั้นน่ะเออ
อาแต่ถ้าภาพแบบนี้เขาก็ถามว่าพี่จะไปโรงพยาบาลไหมเขาก็เลยบอกเขาขอโทษด้วยแต่ผมคิดว่าผมไม่เป็นอะไรเพราะว่าผมคิดว่าผมไหว
เออ ๆๆ เฮ้ย แต่จริง ๆ พี่ก็ควรจะเอกซเรย์สักหน่อยไหม?
เขาไม่ไปอ่ะไม่ไปสักพักหนึ่งทางเพื่อนแจ้งข่าวมาบอกสุดท้ายอ่ะ
เหรอ?
อาการไม่ดีเขาก็เลยเอาตัวส่งโรงพยาบาลกันแล้วตอนนี้ก็ให้คุณหมอดูแล้วเออก็
เมา
เออรู้แล้วก็อย่าไปดื่มเยอะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ใกล้ปีใหม่กันแล้วด้วยนะอย่าไปไอ้นี่เลยอย่าไปอย่าไปเมากันเยอะเลยนะเพราะว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยไม่รู้กระดูกคอเสื่อมหรือว่าทำอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเราก็อายุอานามไม่น้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวพอมาเป็นเข่าเนี่ยพอไปดูวันหลังลูกหลานดูหัวเราะกันคิกคักนะเออมันก็จะอายนิดนึง
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ